เดี๋ยวเพื่อนจะไม่เห็นเลขอ่ะนะคะแคปกันนะแคปแล้วจัดการเลยนะคะเดี๋ยวพี่สวยขอพัก ให้ละเอียดมากนะคะเจ้าจกเจ้าแก่ให้ละเอียดมาก
อย่าปากโว้ย
สุริยาชอบวิน3ตัวจัดการนะ อ้าวแคป อย่าวางเบิ้ล เมื่อวานนี้ ออมสินก็อะไรนะหวยลาวก็เบิ้ลเนาะ44วันนี้ ฮานอยก็เบิ้ล44อย่าลืมนะฝันเห็นหอยก็มี4อยู่แล้วเนาะ จับดีๆเพื่อนเอา4ไปเล่นนะคะ4เอา4จับไปนะยังไงก็มาเนาะ ให้แคปอันนี้รัฐบาลและออมสินมีแน่นอนนะ อย่าคิดว่าเลข6ตัว6ตัวนี้มีไหมพี่สวยมั่นใจว่ามีล่างมีบนอีกนะคะพี่ความมั่นใจของพี่สวยมีนะคะถ้าน้องให้พี่มั่นใจว่ามีตารางเขาก็เขียนให้อีกนะดูเขียนแป๊บเดียวเขียนละเอียดด้วยนะมีทั้งตารางมีทั้งเลขนี้มีทั้งเลขนี้ใครชอบจัดการ ใครไม่ชอบผ่านนะคะกดแคปด้วยแล้วให้เอาเลขนี้เอาไว้วันที่15วันที่15ถ้าเลขทูบหวยออมสินและหวยไทยมาตรงจัดให้หนักนะคะจัดให้หนักอย่าลืมว่าวันพุธส่วนมากจะมีเลขเบิ้ลด้วยนะคะวันพุธน่ากลัวนะวันพุธจำได้ไหมพุธที่แล้วเนี่ยพุธที่ผ่านมาฮานอยออกอะไร14แล้วมาออกอะไร041อ้าวแล้วมาออกอะไร44ออกอยู่นั่นแหละนะคะ หอย5ใช่ค่ะฝันเห็นหอยค่ะฝันเห็นหอยนะคะซื้อไล่ซื้อฝันเห็นหอยค่ะมีไม้เสียบหอยด้วยนะคะฝันนะคะมีลุงเขาฝันวันนั้นเขาบอกว่า ฝันมีไม้เสียบอยู่ที่หอย2อันเอาออกอันหนึ่งก็เหลืออันหนึ่งกลับมาพี่สวยก็เลยซื้อฮานอย14ออกเฉยเลยนะคะแล้วเขาฝันเห็นว่าหอยอ่ะหอยมันปี้กันค่ะหอยมันประกบกันนะคะผู้หญิงผู้หญิงประกบกันนะคะเพื่อนคิดเอาว่าอะไรอันนี้พี่สวยฝันเองนะฝันว่าผู้หญิงอ่ะ กำลังเอาหอยประกบกันนะอ้าวแค่เนี้ยแต่ไม่รู้น้องให้แบบนี้ใครเอาเอาใครไม่เอาอย่าเอาอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมจัดให้หนัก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 นะ เรียบร้อยนะ ลอตเตอรี่วันนี้ก็เอาหวยชุดมาแล้วนะคะพี่สวยก็เอาชุดมาด้วยนะวันนี้หวยชุดก็เอามาใครบอกว่าหอย54 54ก็มีค่ะเดี๋ยวนะ พี่สุดสวยให้ดูนะวันนี้หวยชุดมาแล้วนะคะหวยชุดพี่สุดสวยเอามาแล้วค่ะหวยชุดนะคะออก 93 5 9 5 9 4นะคะออกอะไรคะเพื่อน พิมพ์มาพี่สวยเลยงงเลยค่ะออกอะไรออกที่ไหนคะ นะคะ พี่สวยก็เลยงงนะคะว่าออกอะไรคะ93 94 95ออกอะไรบอกหน่อยสิคะนะคะ พี่สวย นะคะใครให้แม่นก็ให้ไปใครไม่ให้ใครให้ก็ดูเอานะคะพี่สวยเป็นแนวทางวันนี้พี่สวยไปจัดหวยชุดมาให้ดูแล้วนะวันนี้พี่สั่งมาก็มาเรียบร้อยแล้วหวยชุดเดี๋ยวให้ดูแล้วก็จะจบนะคะเพราะว่า ใครสนใจจัดเอาสวัสดีค่ะพี่หนูไก่สบายดีไหมหนาวไหมคะพี่หนูไก่นะคะพี่หนูไก่นี่อยู่กับพี่สวยมาเกือบ10 ปีเนาะ อยู่นานมากเลยอ่ะอยู่เฟซไหนพี่หนูไก่ก็ตามอยู่เฟซไหนพี่หนูไก่ก็ตามพี่หนูไก่ถูกหวยบ่อยนะคะ อ่ะ พี่เอาชุดให้ดูวันนี้จัดชุดมานะไฟกระพริบใครซื้อซื้อใครไม่ซื้ออย่าว่ากันพี่สวยให้แล้วนะคะพี่สวยเป็นคนชอบเล่น อ่ะ เอาให้หวยชุดนะให้ดูหวยชุด หวยธรรมดามันมีอยู่แล้วให้ดูแล้วนะคะอันนี้ให้หวยชุดนะ พี่สวยชอบเต้นสวยค่ะขอบคุณค่ะเต้นแบบบ้าๆบอๆค่ะเต้นกวนคนค่ะคนด่าพี่สวยพี่สวยเลยเต้นกวนคนค่ะไม่รู้มันไปร้องไห้หรือลงหลุมไปแล้วก็ไม่รู้นะคะพี่สวยหมั่นไส้หมั่นตับมานานแล้ว เอานะคะ ให้ดูของแท้ไม่ม้วนนิ่ม ให้แค่นี้ก่อนให้หวยชุดนะ อันอื่นไม่ให้นะ ไว้วันที่16ค่ะ ฮะ วันที่16ครับทำไมเหรอครับคุณให้อะไรฉันล่ะคะ ใครให้เลขฉันฉันไม่เอาฉันจะเอาเลขฉันคนเดียวนะคะฉันถูกทุกงวดลอตเตอรี่ฉันได้ทุกงวดได้หวยชุดด้วยสบายดีค่ะหนาวจ้าน้องลงน้องบัวลงพุงอ๋อหนาวก็ดูแลด้วยนะคะ44ฉันก็มีนะคะแต่ฉันยังไม่ให้ดูฉันให้ดูแค่นี้ใครสนใจจัดไปใครไม่สนใจก็เชิญอย่าว่ากันนะถ้าว่านะบีบคอเลย เหนื่อยแล้ว ฉันจะไปแล้วไปไหนพักผ่อน พักผ่อนกายา เอาน้ำตาล้างให้น้อง ผ่านคำถามยาวไกล44ก็มีนะคะแต่ไม่ให้ดูให้ดูอันนี้ไปก่อนนะ44พี่จะสวยก็มี ใครสนก็สนใครไม่สนก็ไปนะคะพี่สวยจะพักแล้วเหนื่อยจ้าเลขกับพี่สวยเอาวานเนี้ยเห็นไหมหวยเราออกมาเลย4 4 4 4 ไม่ให้ดูเยอะหรอก ให้ดูขนาดขนาดขอ2ตัวครับ2ตัวให้แล้วค่ะให้ครับ2ตัวนะคะจัดหนักๆ 4 4 4 7 7 4 4 5 5 4จัดไปแค่นี้แหละ 4 4นะคะอันนี้คือพี่สวยซื้อหวยชุดไว้นะ พี่อยากซื้อก็ซื้อ ให้ดูนะอันนี้หวยชุดนะ ใครว่า54มีด้วยนะ54พี่สวยก็มี พี่เล่นหวยชุดค่ะหวยชุดเยอะ นอนค่ะไม่นอนได้ไงให้ดูหวยเสร็จอรุณี คุณให้ฉันนอนฉันนอนแน่นอนคุณไม่ดูคุณก็ไปได้แล้วฉันบอกเพื่อนวันนี้ฉันอารมณ์ดีอย่าไล่ฉันไปนอนมากแค่นี้ลงพุงละค่ะ อ้าว แคปแล้วนะใครแคปแล้วนะ ใครไม่เชื่อ เดี๋ยววันนี้อาจไม่แน่ดาวโจรออกเอาแคปไว้สามรัฐดาวโจรลองซื้อดูนะเพราะว่าถ้าน้องเขียนที่ไรออกทุกทีนะคะอ้าว ไม่รู้ใจชอบมากเลยอ่ะใจชอบมากเลยอ่ะเนี่ย ชอบมากเลยอ่ะ429หรือ147น่ะ ชอบที่สุดเลยถ้ามันออก595 94มาละครับ ถ้าออกอีกก็ดี